สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ยายก็มาหาเห็ดเผาะค่ะ พาเคลียร์เห็ดเผาะอยู่ค่ะ เจอแล้ว หนึ่งลูก เออ หัวจะทิ่ม ลูกน้อยๆ ถ้าฝนตกมานี่มันคงตึมเนาะ เห็ดเผาะ แดดกันนะ แดดจังเลย เสียงฟ้าร้องแล้ว นี่ หนึ่งลูก มันก็ค่อยเห็นไปเห็นไป อืม ฝนก็ตก ลูกไม่ใหญ่ ถ้าฝนตกมาดิโอ้ย คนมาอยู่บ้านแหละมาหาเห็ดเผาะ จริงๆนี่ไง เจอแล้ว อืม มองไม่เห็นหุ่ง ทางออก ป่า แล้วก็กวาดเรียบ นี่ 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 สองลูก สามสี่ห้าหก อู้หู ถ้าเจอบ่อมันก็จังซี่แหละ ลุงโดน หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า เก้าลูกค่ะ เก้าลูกอยู่ต้นอันนี้ มันมันอยู่ใต้ใบไม้ค่ะ มองไม่เห็นนะคะ เก้าลูกเลยเนาะเนาะค่ะ ถ้าเจอบ่อมัน ก็จังซี่ละ สิบตัวนี้ สิบลูก เชี่ย ใครบนหาวะ คุณแป๊กบ่เนี่ย ฮะนินทายายบ่ หืม ลุงโดนกับคุณแป๊กนี่นะตัวแสบเด้อระวังเด้อ เดี๋ยวให้ทนายสาพ้องเลยเด้อ อย่ามานินทายายเด้อ ยายหาเห็ดอยู่เด้อ นี่ อย่านะ อย่านะ อย่าเด้อ อุ้ย ลุกยากบัดนี้ นี่ สิบเอ็ดสิบสองลูกแล้วอยู่ตรงนี้ สิบเอ็ดสิบสองลูกแล้วเด้อ อุ้ย สิบสองสิบสาม อืม อืม เจ็ดบอบาทนะ เป็นจังไดบอ อืม อุ้ยเมื่อยบ่บักดำ หึ บักดำเมื่อยจิ น้อยพอ เว้ย จิ้มพร้อม โอ้ยเนาะ สามลูก อืม อันนี้ใช่ไหม ใช่เห็ดเพาะเปล่า ขัวยิ่งกว่าขัวอะไร ไว้มองเก่ามัน อืม ออกมา เขี่ยออกมา งอนก็ อืม ยายได้เท่านี้ค่ะ วันนี้นะคะ โอเคไหมคะพี่น้อง สต็อปแลนเลยได้เท่านี้ อันนี้กินกับน้ำพริกได้ค่ะ ใบอีทือ ให้ดูรอบๆป่า โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ thank you bye bye ไปก่อนเด้อ